ไปแล้วมันต้องติด ถ้าสายมันไม่ดีพอมันจะบอกว่าไม่ว่าง แบบนี้เป็นต้น เหมือนโทรศัพท์บ้านนะครับคือใช้ความรู้สึกเหมือนโทรศัพท์บ้านว่าโทรไปแล้วมันต้องติดถ้าโทรแล้วคุยอยู่คุณภาพมันต้องคงที่ตลอดไม่มีกระบวนการโทรไปแล้วขึ้นค่าเหมือนใน Skype หรือว่าใน MSN ที่เราคุยกัน นะครับดังนั้น quality ตรงนี้เป็นประเด็นที่เขาสามารถเรียกเก็บเงินเราได้ นะครับในประเทศญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็ให้ดูนะครับจากกรุงเทพไปตรงนี้ฟรีนะครับแล้วก็ไปเสียแค่นิดเดียวตรงนี้นะครับที่เป็นที่บายนั้นระยะทางตรงนี้เนี่ยเราไม่เสียตังค์แต่เราไปเสียตังค์เอาน้ำเงินน้ำเงินตรงนี้หน่อยเดียวมันก็ถูกลงนะครับ อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายที่ใช้อยู่นะครับอันนี้อาจารย์โทจิโร่ให้มานะครับ ราคาจริงๆนะอันนี้เป็นราคา โทรศัพท์บ้าน นะครับอันนี้เป็นโทรศัพท์บ้านแต่สังเกตเห็นว่าถ้าระยะทางไกลขึ้นเช่น20กิโลเนี่ยคิด20เยน60กิโลเนี่ยคิด30เยนนะครับ100กิโลเนี่ยไป80เยนนะครับไม่ค่อยชัดโทษทีนะครับแล้วก็ international เนี่ย160เยนต่อนาทีแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโทรศัพท์ที่เป็น IP phone 20เยนเท่ากันหมดเลยนะครับแม้กระทั่งต่างประเทศก็ตาม ดังนั้นราคาก็จะถูกกว่า นะครับ เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องนะครับเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับตัว VoIP นะครับก็คือ 1 Circuit Network นะครับตัว Circuit Network คือโทรศัพท์บ้านนะครับตัวนี้โทรศัพท์บ้าน Packet Network นะครับอันนี้เป็นชื่อตัว Packet Network คืออินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับยกตัวอย่างอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นอินเทอร์เน็ต Circuit Network นะครับ Circuit Network เนี่ยความจริงในปัจจุบันที่เราใช้เป็นตัวนี้แล้ว ตัวนี้ไม่มีแล้วนะครับกลายเป็นตัวนี้ไปแล้ว นะอันนี้ผมไม่รู้จักแต่อาจารย์สุเมธน่าจะรู้จัก อันนี้ผมเกิดไม่ทันแต่ว่าอันเนี้ยนะฮะอันเนี้ยนะฮะแล้วโทรศัพท์ที่เราใช้อันนี้เนี่ย นะครับโทรศัพท์ที่เราใช้อันนี้เนี่ยคืออันนี้หมดแล้วนะครับโทรศัพท์บ้านจะเป็นดิจิตอลหมดแล้วโทรศัพท์แบบนี้ไม่มีแล้วนะครับที่ประเทศไทยเราไม่ได้ใช้แบบนี้ครับเราใช้แบบนี้นะครับ เราใช้แบบนี้หมดแล้วนะครับ และอันนี้คือเป็นเทคโนโลยีที่เป็นเอามาครอบเพื่อเชื่อมสองระบบนี้เข้าด้วยกัน H323 กับ SIP เป็น มาตรฐานนะครับเป็นมาตรฐานอย่างหนึ่งของการส่งสัญญาณการคุยกันของโลกของอินเทอร์เน็ตฝั่งนี้กับโลกของ Circuit Switching ฝั่งนี้ นะครับเราต้องมีโน้ตฮาวเรื่องมัลติมีเดียในการบีบอัดเสียงมีการ สัญญาณนะฮะเพื่อจะสร้างระบบ telephone ขึ้นมาเป็น VoIP นะครับ อันนี้ก็ให้เห็นนะครับว่าตัว Circuit Switching ที่เราใช้เนี่ยนะครับ มันจะวิ่งข้อมูล มีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ ว่าเป็น ISDN เป็นอะไรเงี้ยอันนี้เป็น circuit นะครับพวกนี้เป็น circuit นะครับ เป็น circuit ที่ต่ออยู่มีสัญญาณ SS7 นะครับ อันนี้เป็นอินเทอร์เน็ตใช้ TCP/IP นะครับ เป็น connectionless นะครับ เป็นเราเตอร์มี RTP Real Time Protocol นะครับ คุยกันด้วยเสียงได้นะครับ อินเทอร์เน็ตที่เราใช้นะครับความจริงเราก็คุยด้วยเสียงได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีเยอะแยะนะครับ เราก็คุยกันด้วย MSN อะไรอย่างเงี้ยนะก็คุยกันไปนะฮะส่วน ถ้าเราจะเอามาเชื่อมเนี่ยเราต้องมาเชื่อมด้วยอันนี้นะครับ ดูอันนี้ดีกว่านะฮะอันนั้นตัวหนังสือเยอะนะฮะ ความจริงไอ้ที่ผมจะพูดเนี่ยคืออันนี้นะครับ คือไปอ่านเอาเองนะอันนี้คืออันนี้นะครับ โทรศัพท์บ้าน อันนี้เป็นโทรศัพท์บ้าน เราต้องเข้าใจก่อนว่าโทรศัพท์บ้านหน้าตาเป็นไง นี่โทรศัพท์บ้านนะครับ นี่โทรศัพท์บ้าน โทรศัพท์บ้านเนี่ยจะมีสายโทรศัพท์ใช่ไหมครับจริงเราเรียกว่าสาย RJ11 สายตัวเล็กๆเรียกสาย RJ11 สาย RJ11 เนี่ยเป็นสายมี4ช่องแต่จริงๆเขาใช้แค่2นะครับ ก็คือเอา2ช่องมาเสียบเข้าก้นโทรศัพท์ปึ๊บโทรศัพท์เนี่ยจะเปลี่ยนเสียงเราให้กลายเป็นสัญญาณไฟฟ้า นะครับ เปลี่ยนเสียงของเราให้กลายเป็นสัญญาณไฟฟ้า จากนั้นส่งไปที่ชุมสาย switching ส่งไปที่ชุมสาย แล้วเปลี่ยนสัญญาณไฟฟ้าตัวนี้ให้กลายไปเป็นดิจิตอล เปลี่ยนสัญญาณตัวนี้ให้กลายเป็นดิจิตอล เป็นเลข 0101 นะครับ เป็นเลข 0101 นะครับ ซึ่งสัญญาณดิจิตอลตัวนี้เนี่ย มันจะเปลี่ยนจาก เสียงสัญญาณไฟฟ้าให้กลายไปเป็นดิจิตอลเนี่ย เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า codec coder decoder ครับ เปลี่ยนนะครับ เราทำการกระบวนการที่เรียกว่า digitization คือเปลี่ยนข้อมูลที่เป็นอนาล็อกให้กลายไปเป็นดิจิตอลนะครับ ความเร็วที่เราต้องใช้คือ แล้วเราก็ส่งข้อมูลจากโทษทีนะเราส่งข้อมูลจาก switching หรือว่าตัวชุมสายเนี้ยวิ่งไปที่ชุมสายนี้ นะครับ ข้อมูลปริมาณข้อมูลที่ใช้ 64 kbps kilobit per second 64 kbps fix 64 kbps รู้จัก bit per second นะครับ fix เลย ฉะนั้น 1 โทรศัพท์เบอร์ 1 เบอร์โทรศัพท์ตามบ้านใช้ 64 kbps คุณอยากได้กี่เบอร์คุณก็คูณเข้าไป แล้ว 64 kbps ตรงเนี้ย ถูกจองไว้สำหรับเบอร์นั้นเลย คุณเสียเดือนละ107 บาทเพื่อที่จะรักษาไอ้ 64 kbps เนี่ยไว้กับคุณ ไม่มีใครแย่งได้ โทรปุ๊บติดต้องติด ถ้าใช้เปิดสายอยู่ต้องติดต้องใช้ได้ นั่น 64 kbps ที่คุณจ่ายอยู่เดือนละ107 บาทถามพ่อถามแม่ได้ นะครับที่เขาประท้วงกันเยี่ยวๆเนี่ยนะคือค่า 64 kbps นี้ นะครับ มันจะถูกเปลี่ยนนะครับมันจะถูกเปลี่ยน นะฮะอันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งไม่เป็นไรนะคล้ายๆกันแต่คือผมจะบอกว่าตรงสายอันนี้ถูกจองไว้สำหรับคุณเท่านั้น ไม่มีคนอื่นแย่งได้ นะครับไม่มีการแชร์กัน ไม่มีการแชร์กัน 64K เนี่ยเป็นของคุณนะครับเบอร์นี้ต้องใช้ถ้าคุณจะโทรเมื่อไหร่มันจะต้องว่าง นะครับไม่มีการแชร์กัน ต่างกับ ลองมาดูนะครับว่าข้อมูลที่วิ่งเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะก็คืออันนี้วิธีคิดของเขานะครับเขาคิดให้ดูนะครับว่าคิดแล้วเนี่ยได้ 64 บิตก็คือเขาบอกว่าvoice data เนี่ยนะครับคิดเป็นวิธีการ sample นะครับคือเก็บข้อมูลเนี่ยทุกๆ 0.125 millisecond เก็บข้อมูล1ที 0.125 millisecond เก็บข้อมูล1ทีนะครับคำนวณไปแล้วเนี่ยนะครับ1ครั้งเนี่ยผมเก็บ1ไบต์คือ8บิตนะครับคำนวณไปเรื่อยๆนะครับคูณกัน1วินาทีก็คือทุกๆ100ทุกๆ 0.125 millisec ผมเก็บ1ไบต์ฉะนั้น1วินาทีผมจะได้ 64K โทษทีนะผมจะเก็บทั้งหมด 8,000 ครั้งต่อ วินาทีนะครับซึ่งก็จะได้ที่ 64 นะครับ ความจริงไอ้เลข 8,000 เนี่ยนะครับมันมีที่มาเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะข้ามไปก่อนแล้วกันไอ้ที่มันเกี่ยวไอ้ที่ผมบอกตะกี้เนี่ย 4 kHz นะครับ เหตุผลที่เราเก็บ 4 kHz เพราะว่าตัวดิจิตอลตัวนี้เนี่ย ปกติเสียงที่เราคุยเนี่ยอย่างที่ว่าก็คือเราเก็บ เสียงของมนุษย์เนี่ยอยู่ที่ 2-5 ถูกไหมครับที่เราเก็บ 4 คือ เราเก็บ 4 kHz ถ้าเราต้องการเก็บความถี่ที่ 4 kHz ผมจะต้องเก็บข้อมูลด้วยความถี่มากกว่า 4 kHz 2 เท่า เป็นอย่างน้อยก็คือ 8,000 ก็คือ 8 kHz เพื่อที่จะมา นะครับก็ตกที่ 64 kbps อันนี้ลองมาดูเป็นตัว packet บ้าง ตัว packet เนี่ย อันนี้เป็น IP phone อันนี้เป็น packet ไม่ใช่ circuit นะครับรูปตะกี้อันนี้เป็น circuit switch นะครับเป็นโทรศัพท์บ้านแต่ผมเปลี่ยนปุ๊บอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้เป็น network ละเป็น network ละ network วิ่งข้อมูลข้างในยังไงครับเป็น packet ถูกไหมครับมันแชร์กันถูกไหมครับ ผมคุยกับใครก็ได้ นะครับใช้อินเทอร์เน็ตในเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวผมใช้อินเทอร์เน็ตได้ผมส่งอีเมลได้ผมฟังเพลงได้ผมดูเว็บได้ผมโหลดหนังได้ ผม ทำอะไรก็ได้ นะครับ อยู่บนอินเทอร์เน็ตบนเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวกัน แถม เพื่อนๆยังมาแชร์กันใช้อีกในสายเส้นนี้ ถูกไหมครับฉะนั้นในสายเส้นนี้เนี่ยมีคนใช้เยอะแยะเลย นะครับ มีคนใช้เยอะแยะเลย เราจะแบ่งมันออกไปนะครับ เป็น ช่วงๆฉะนั้นสายเส้นนี้เนี่ยไม่ถูกจองโดยใคร ทุกคนแชร์กันใช้ พอผมไม่ใช้คนอื่นก็มาใช้ มันไม่เหมือนสายโทรศัพท์บ้านที่ ผมจ่าย107 บาท ฉะนั้นมันต้องเป็นของผมคนอื่นใช้ไม่ได้ อยู่ดีๆจะมีคนมาใช้เบอร์คุณได้ไหมไม่ได้นะฮะ แต่ว่าโทรศัพท์ไอ้เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยทำได้ เพราะว่าคุณใช้สายเส้นเดียวกัน ทั้งมหาลัยเนี่ยมีออก100 กว่าเมก คือทั้งมหาลัยเนี่ยมีแค่เส้นเดียว นะครับนะมหาลัยนักเรียนเป็นหมื่นคนเนี่ย มีสายอยู่แค่100 กว่าเมกเอง ใช้ยังไงก็ไม่พอถูกไหมครับ แต่นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าแชร์กันใช้ แต่ประเด็นก็คือทุกคนทั้งหมื่นคนไม่ได้ใช้พร้อมกัน ฉะนั้นเราสามารถที่จะ